อุ้ยอุ้ยจุดแล้วจุดแล้วจุดแล้ว ไปแล้ว นำหมู่มาครับ ไปเบิ่งผู้เดียวมันสิเหงาโพด
เอาพี่น้องเจ้าหน้าฐานก็ขอทางนะเด้อ เพราะมามันต้องแล่น
ทีมงานมาบักจันกำลังสิออกมาครับ
คันนี้ขยับแล้วคันนั้นก็ติดคือเก่า
งานอำเภอครับ งานอำเภอสุดท้ายของจังหวัดยโสธรครับ
ได้ยินแต่เขาว่าลุงพวกนี่ ว่ามันบ่เป็นสนาม มันเป็นคันแทนาหน้าฝน จัดจังซี่ทุกปี
ดีๆ เลยครับพี่น้องครับ